สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าเรื่องเงินต้องพูด งานไหนใครจ่ายในงานแต่งงานของสองเรานะคะ อันนี้เป็นประเด็นกันมากเลยนะคะ เรา มักจะเน้นเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคู่รักอยู่หลายครั้ง พอเห็นมาหลายคู่แล้วที่รักกันพอจะจัดงานแต่งงานที่ต้องใช้เงินเยอะ กับเคลียร์เรื่องนี้ไม่ลงตัวจนถึงขั้นเลิกรา ถ้าว่าที่สามีของใครเป็นพ่อบุญทุ่มออกให้ทุกบาททุกสตางค์ก็อย่าไปปฏิเสธเขานะ ดีจะตายนะคะ แบ่งให้ดีเคลียร์ให้ลงตัวงานแต่ง งานของเราใครจะ จ่ายส่วนไหนบ้าง ลองมาดูกันนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นก็มักจะใช้วิธีแบ่งกันจ่าย ซึ่งมักจะเกิดปัญหาแบ่งกันไม่ลงตัว ไม่รู้ว่าใครควรจะจ่ายส่วนไหน เลย นำเทคนิคการแบ่งความรับผิดชอบจากประสบการณ์ของบ่าวสาวหลายคู่ที่บอกว่าแบ่งกันแบบนี้ไร้ปัญหากังวลใจ เราลองมาฟังกันดูนะคะ ข้อที่ 1 ตกลงกันก่อนว่าจะจัดกี่วัน จัดกี่พิธี แล้วใครจ่ายเงินพิธีไหน เรื่องนี้เราอยากให้ว่าที่บ่าวสาวคุยกันตั้งแต่ต้นค่ะ เพราะ เราได้รู้ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ จ่ายกันไปกับส่วนไหนบ้าง อีกทั้งยังเหมาะ กับทุกคู่รักทุกชาติทุกศาสนา ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคู่รักที่นับถือศาสนาเดียวกัน อาจเลือกจัดพิธีทางศาสนา1พิธี แล้วตามด้วยพิธีฉลองมงคลสมรสอีก1พิธี คราวนี้ก็ตกลงกันไปเลยว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในพิธีไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับคู่รักต่างศาสนาก็ไม่ยากอะไรค่ะ ส่วนใครที่ เราพบเจอมาเขาจะแบ่งกันแบบนี้คือ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คือพิธีทางศาสนาของใครคนนั้นก็รับผิดชอบไป ส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสก็แล้วแต่ว่า เจ้าบ่าว จะใจป้ำออกหมด มีคุณพ่อคุณแม่เป็นสปอนเซอร์หรือจะช่วยกันจ่ายคนละครึ่ง แบบนี้ก็แฟร์ๆดีนะคะ 2. ตัดสินใจยังไงว่าใครจะจ่ายส่วนไหนบ้าง อย่างที่เราบอกไปข้างต้นว่าแบ่งรับผิดชอบกันคนละพิธี แบบนี้ก็ง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีรายละเอียดยิบย่อยที่ต้องพิจารณากันอีกว่า อันนี้ใครจะจ่ายเพื่อไม่ให้สับสน เราเลย list มาให้ดูเป็นข้อๆเลยจ้ะ นะคะ เขาบอกว่า 2.1 แบ่งกันจ่ายตามประเพณี ส่วนใหญ่แล้ว พิธียกขันหมากตามประเพณีไทยหรือแม้แต่พิธียกน้ำชาแบบจีน มักจะให้ความสำคัญกับฝ่ายหญิง และจะจัดขึ้นที่บ้านของฝ่ายหญิง ซึ่งทางเจ้าสาวก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องการจัดตกแต่งสถานที่ รับขันหมากและเรื่องอาหารเลี้ยงแขก หลังเสร็จพิธี ส่วนสินสอดทองมั่นและของในขบวนขันหมาก แน่นอนว่าฝ่ายชายรับไปนะจ๊ะ 2.2 เสื้อผ้าหน้าผม จ่ายใครจ่ายมัน เรื่องนี้บอก คงต้องบอกว่า ดูแลกันเอง กันนะคะ เจ้าสาวอยากใส่ชุดไหนใส่กี่ชุด เชื่อ มือช่างแต่งผมคนไหนก็ ลงทุนออกเงินเองเลยค่ะ เจ้าบ่าวก็เช่นกันนะ อย่าหล่ออย่าเท่ อยากหล่ออยากเท่ยังไงก็จ่ายเงินเอง หรือจ่ายตังเองนะจ๊ะ อาจจะโชคดีหน่อยถ้าคุณรู้จักมองหาโปรโมชั่นควบ2 อย่างเช่น ซื้อชุดเจ้าสาวแถมชุดเจ้าบ่าว แถมช่างแต่งหน้าทำผม อย่างเนี้ย ก็ จะหารกันจ่ายกันได้นะ หรือเขาเรียกว่า one stop service นะจ๊ะ 2.3 การ์ดและของชำร่วย ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องตกลงกันให้ดีค่ะ หลายคู่ใช้วิธีแบ่งจ่ายตามจำนวนแขกฝั่งตัวเอง แล้วสบายใจก็ทำได้ หรือจะอเมริกันแชร์คนละครึ่ง ไม่แบ่งแขกฉันแขกเธอ แบบนี้ก็เลิศอยู่ คนส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้แหละ หรือถ้าจะให้ advance หน่อยก็แบ่งกันไปเลยว่าการ์ด และของชำร่วย งานเช้าเธอจ่าย ส่วนงานเย็นฉันจ่าย และ เลือกแบบไหนก็ตกลงกันให้ดี เอาที่สบายใจทั้งคู่แล้วกันเนาะ การแต่งงานเป็น อีก หนึ่งอีเวนต์สำคัญในชีวิต ไม่แปลกอะไรที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษ แต่ถ้าไม่ได้โชคดีมีพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่ม ออกค่าใช้จ่ายให้ครบเสร็จสรรพว่าที่เจ้าสาว เจ้าบ่าวทั้งหลายคงต้องชัดเจนในเรื่องการแบ่งจ่ายงบประมาณกันสักนิด ป้องกันการสับสนและปัญหาที่จะตามมาในอนาคตนะ ถ้าแบ่งค่าใช้จ่ายเรียบร้อยลงตัว อีกหนึ่ง step ที่ บ่าวสาวต้องวางแผนก็คือ การหาผู้ช่วยจัดงานอย่าง Wedding Planner เพราะฉะนั้นหากบ่าวสาวแน่ใจว่างานนี้ต้องใช้ บริการผู้เชี่ยวชาญแน่ๆ ต้องไปศึกษาดูกันก่อนนะคะ ว่าเราต้องการ งานแต่งแบบไหน Pre-Wedding แบบไหนกันต่อไปเลยนะคะ ยังไงแล้ว การแต่งงานเนี่ยนะคะ ถ้า ถาม จริงๆแล้วผู้หญิงส่วนมากก็จะคิดว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าการแต่งงานเนี่ยบางครั้งมันเป็นการที่เอาเงินไปละลายแม่น้ำเราก็ควรจะแต่งพอสมควรนะคะ อย่าให้มันเอิกกระเลิกมากเกินไป เพราะงานแต่งเนี่ยนะคะ ให้ จัดสวยหรูลงตัวยังไงนะคะ ก็คือ มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ให้คนรับรู้นะคะ แต่ที่สำคัญแล้วมันคือเราสองคนคือคู่บ่าวสาว ที่จะอยู่กันรอดหรือเปล่านั่นเองนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ